แมวน้อยจอนซนบอกถ้าเราเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือจะรุ่งไหมแม่หนึ่งคือต้องทำอร่อย สองต้องสะอาดสามราคาต้องไม่แพง นะสามอย่างเนี่ยสี่ทำเลด้วย สี่อย่างที่ต้องมีไม่ใช่ว่าเปิดอะไรแล้วจะรุ่งถ้ามันแบบว่าหนึ่งไม่อร่อยเหมือนอย่างเงี้ยแม่ไปกินอ่ะแล้วแม่อาหารเป็นพิษอ่ะแต่กล้องกินยังไม่ทันเสร็จแล้วขี้ละต้องวิ่งไปขี้เลยแม่กินเสร็จอ้วกพุ่งเลยอย่างเงี้ย เธอคิดว่าฉันจะไปกินต่อไหม เมื่อวานฉันโทรไปหา สำนักงานใหญ่เขาเลยเขาบอกถ่ายรูปไว้หรือเปล่าฉันบอกโอ๊ย ตอนที่ฉันขี้ราดฉันไม่มาถ่ายให้คุณดูหรอกค่ะตอนที่ฉันอ้วกพุ่งฉันเป็นคนดังฉันอายคนแทบตายฉันก็ไม่มาถ่ายให้คุณดูหรอกค่ะ มันถามว่ามีถ่ายรูปไหมบอกฉันโทรมาบอกคุณฉันไม่ได้จะมาต้องการเอาเงินนะคะฉันโทรมาเพื่อให้คุณปรับปรุงค่ะ ลักกี้สุกี้สุกี้ลักกี้ตรงสาขาปตท.ประตูน้ำเพิ่งมาเปิดใหม่ วันก่อนเราเคยไปกินแล้วเรายังติปพนักงานไป500เลย มันไม่เป็นแต่งวดนี้ไปกินเนี่ยไอ้พนักงานเก่าๆออกหมดเลยเป็นพนักงานใหม่หมดแล้วก็อาจจะแบบว่ามันซีซัวไงทอดแบบว่าไม่ดีอ่ะทอดไม่สุกอ่ะ เราก็มาแบบแหมน่าจะคายทิ้งเนาะเราก็ไม่กล้าคายทิ้งอ่ะ ยัดเข้าปากมาเคี้ยว แล้วก็แบบกลืนลงไปเลยอ่ะ แล้วก็กินน้ำแบบมันรู้สึกคลื่นไส้จะอาเจียนอ่ะ ก็รีบลุกออกมาจากร้านเขาอ่ะแล้วก็ มาออกที่ลานจอดรถ มาอ้วกที่ลานจอดรถเลย แทนที่มันจะขอโทษเนาะ มันบอกว่า มีถ่ายรูปไหมแบบกูคงไม่มาถ่ายตอนที่ว่ากูขี้ราดนะกับตอนที่กูอ้วกแตกนะ สุกี้ลักกี้ปตท.ประตูน้ำ ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว แล้วก็กินไอ้ ข้าวเกรียบทอดข้าวเกรียบปลาอุ้ยคือเราเคยไปกินครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาอร่อยอ่ะแต่คราวนี้ไปกินแบบข้าวเกรียบปลาเหม็นมากแบบ มันเหม็นคาวมากเลยอ่ะกินไม่ได้เลยอ่ะแล้วเฟรนช์ฟรายก็ไม่กรอบเฟรนช์ฟรายที่ทอดอ่ะไม่กรอบนิ่มๆอ่ะคือมันไม่อร่อยอ่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ เนี่ยแม่ก็เลยต้องกินอันนี้ ล้างสารพิษที่กินใน ไก่คาราโอเกะไม่สุกกับกินในข้าวเกรียบทอดฉันว่ามันคงแบบเน่าอ่ะ แต่มันกรอบนะแต่มันเหม็นมากเลยอ่ะ ข้าวเกรียบปลาทอดอ่ะเหม็นจนแบบ คือแบบเหม็นแบบอ้วกแตกอ่ะ เนี่ยกินอันนี้ไฟเบอร์ล้างพิษเขาเรียกดีท็อกล้างลำไส้ แม่กินคนเดียว5 ซองเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนเช้าอะตื่น ตี 4ขึ้นมาเยี่ยวแล้วปวดท้องปวดท้องมากเลย นั่งถ่ายชักโครกก็ถ่ายไม่ออก ก็เยี่ยวเสร็จล้างเสร็จก็มานอนต่อ ก็ปวดท้องนอนไม่ได้ ตี 5:30ก็ลงไปเยี่ยวอีกรอบหนึ่ง ก็ถ่ายที่ชักโครกก็ถ่ายไม่ออก <laughs> ลาเต้อยากเป็น TikToker บอกว่าตัวจริงไหมคะ เอออีโง่ กูแดกให้มึงดูอย่างเงี้ยมึงยังมาถามตัวจริงหรือเปล่าคะ กูรีวิวจนกูเสียงแหบเสียงแห้งมึงยังมาถามตัวจริงหรือเปล่าคะอีควาย คุณอะไรอ่ะ ข้าวโอ๊ตบอกว่า888บอกว่าคุณแม่เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุกี่ปีคะ11 ขวบค่ะ ฉันทำตั้งแต่11 ขวบ ฉันขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่จันทบุรี10 ปีแล้วฉันก็มาประตูน้ำมาทำส่งออกตั้งแต่ปี 2533 จนกระทั่งถึง 46 แล้วก็เครียด โดนธนาคารฟ้อง เพราะตอนนั้นมันมี หลายธนาคารน่ะ ก็เลยรำคาญเลย เลิกทำเลยให้เขาเช่า แล้วก็มาขายเครื่องสำอางทำเครื่องสำอางขายอยู่10 ปี จนกระทั่งมา TikTok เนี่ยก็มาทำอันเนี้ยขาย ทำทุกอย่างสบู่ก็ขาย สบู่ขายหมดแล้วเลิกทำแล้ว กาแฟโกโก้ทำมาหมดแล้วขายหมดแล้วเลิกทำแล้วตอนนี้เหลือชาไทยชามะนาวกับไฟเบอร์ขายหมดก็เลิก ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาทห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ชงกับน้ำร้อนเดือดๆจะหวานหอมอร่อยมากกินกับปาท่องโก๋กินกับซาลาเปาขนมเค้กขนมปังขนมไข่คุกกี้ซีเรียลก็อร่อยทำเป็นไอเนี่ยทำมา500มาขาย500แต่ต้องมาขาย100ใส่สารสกัดที่แพงๆดีๆขายหมดนี่ขาดทุนล้านกว่าบาท ปาวานเกยตื้นบอกว่าให้ตะก้องรีดนมวัวขายส่งทั่วประเทศเจ๊งนะ มันเลี้ยงวัวเนี่ยมันเจ๊งรู้หรือเปล่า ทุกวันนี้มันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันเจ๊ง มีแต่เลี้ยงแพะไม่เจ๊ง เพราะว่าคนอิสลามมันชอบกินแพะ แล้วที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเจ๊งเพราะอะไรเพราะว่าลูกเจ้าสัว ที่รวยอันดับหนึ่งลูกเขยมันน่ะนำเข้าเนื้อเถื่อนจากต่างประเทศ ชำแหละต่างประเทศแล้วแช่เย็นเลยมาส่งทั่วประเทศ แล้วเราเลี้ยงวัวมาขายขายไม่ได้ แล้วแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงนมวัวนมนะเลี้ยงวัวแบบที่คนกินน่ะเอาไปส่งโรงเชือดมีคนมาซื้อแล้วก็เอาไปส่งโรงเชือดขายอ่ะ ขาดทุนทุกวันนี้ขาดทุน จะให้มันเลิกเลี้ยงแล้วเลี้ยงไปก็แค่นั้นน่ะ ขาดทุน เลี้ยงไก่ยังได้กินไข่ ได้กินไข่ทุกวัน แต่เลี้ยงวัวเนี่ยขาดทุนเพราะมันต้องไปซื้อฟางให้วัวแดก ให้ลูกจ้างไปตัดหญ้าค่าน้ำมันลดค่าลูกจ้าง หญ้าก็ไม่ค่อยมียิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยน้ำมันท่วมตัดไม่ได้ จะต้องไปซื้อฟางฟางก็ทำแล้วไม่คุ้มไง ซื้ออาหารกระสอบให้มันกิน จะไปซื้อเปลือกผลไม้ที่ตลาดไทยสี่มุมเมืองก็เจ๊งกันหมดไม่มี เลี้ยงวัวเนื้อไม่ได้เลี้ยงวัวนมวัวนมมาเจ๊งกันหมดก็ฉันไปเที่ยว ตอนนั้นเนี่ยที่อะไรอะทับลานอะไรนั่นน่ะ ที่ว่าทับที่สรรพากรอะไรนั่นน่ะ เกษตรกรเขาบ่นกับฉันหมดเลยบอกว่าเจ๊งกันหมด เพราะว่าต้องเท น้ำนมวัวทิ้งหมดเลยเพราะอะไรเพราะนำเข้า นมผงจากต่างประเทศก็รัฐบาลเราอ่ะมันเหี้ย มันไม่ได้ปกป้องเกษตรกรเลย FARM Farm บอกแม่พูดไปเรื่อยมากแต่ชาไทยแม่อร่อยกูไม่ได้พูดไปเรื่อยกูพูดความจริง ที่กูขายให้มึงที่มึงบอกว่าอร่อยอ่ะกูเจ๊ง ต้นทุนกูแพง เพราะกูใส่สารสกัดดีๆแพงๆพอขายหมดกูต้องเลิกขาย เพราะมันขาดทุน แต่ขายให้กำไรต้องขายห่อนึงอ่ะ200ถึงจะได้กำไร ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วชงกับน้ำร้อนเดือดหวานหอมอร่อยมากกินกับปาตั้งโกกินกับซาลาเปาขนมเค้กขนมปังขนมไข่คุกกี้ซีเรียลก็อร่อยทำเป็นไอติมชาไทยบิงซูชาไทยปังชาชาเย็นก็อร่อย100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว กดตะกร้าหน้าจอเลยค่ะคุณเนี่ยอะไรเนี่ยวรัตอะไรเนี่ยนาวาบุญ กดแล้วจะรู้ทันทีเลย แค่100มึงมาคอมเมนต์ถามอยู่นั่นนะมึงกดซื้อเลยมึงก็รู้แล้ว